สวัสดีครับผมอยู่กับผม ช่อง แม็กเองจ้า Channel นะครับ สวัสดี ตอนเช้าๆนะครับแต่บ่เช้า <laughs> บ่เช้าแล้วครับ ประมาณ9 โมงกว่านะครับอยู่เกาหลีนะครับ วันนี้ดีพาพี่น้องทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศ นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ หิมะได้ตกนะครับ หิมะได้ตก แล้วก็ตก ถือว่าตกหนักอยู่นะครับ นี่ครับ นะครับมองไปทางไหนขาวโป๊ะเลย นี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้อง ที่ผมขี่จักรยานมาครับนี่ขี่จักรยานมาคือเก่า <laughs> เพราะว่ามาเฮามาอยู่นี่ต้องขี่จักรยานครับ ก็ ขี่รถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็เป็นอันตรายนะครับ <coughs> ก็ขี่แต่จักรยานออกกำลังกายไปน้ำครับผม โอ้ หนาวครับหนาวอยู่ครับนี่แต่ว่าแดดออกแล้วครับนี่ครับ <laughs> แดดออกเปรี้ยงเลย แดดเปรี้ยงเลยมาเนี่ย เดี๋ยว สิพา ทุกคนขี่จักรยาน เที่ยวไปนะครับ หิมะตกแล้วบรรยากาศอยู่เกาหลีเป็นแบบใดครับเดี๋ยวมองไปทางไหนนี่จะเป็นแต่สีขาวหมดเลยนะครับ โอ้แต่วันนี้ผมมักครับ <laughs> มื้อนี้มักเพราะยังแดดออกแดดออกครับแต่ว่า หิมะบ่ละลายนะครับเพราะว่ามันยังเย็นอยู่ มันยังเย็นอยู่ถึงจะแดด หิมะก็บ่ละลายครับเพราะว่าอากาศมันยัง อยู่ประมาณนี่อยู่ประมาณ3 องศาครับนี่ มันดีครับดีอย่างคือมันอุ่นนะครับนี่ ครับมันอุ่นดี โอเค มักครับบรรยากาศแบบนี้มัก <laughs> เดี๋ยว ผมจะพาพี่น้องทุกคนขี่จักรยานแล้วก็ชม วิวไปน้ำนะครับ โอ้ ครับนี่ก็ได้ขี่จักรยานแล้วนะครับโอ้ นี่ครับ <laughs> นี่ครับจังหวะนี้ครับนี่จังหวะที่บ่ถึกแดดนะครับเย็นเจี๊ยบเลย หนาว นี่ครับ ถนนครับเต็มไปด้วยหิมะครับอันนี้บ่เป็นหยังครับนี่ครับเวลาเขาขี่จักรยานมาบ่เป็นหยังนะครับนี่ อันนี้ครับ นี่ ถ้าช่วงจังหวะมันฟูมันยังซี่บ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาครับ นี่ครับ ภูเขาอะต้นไม้ตายหมดแล้วครับ <laughs> นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ในไฮ่ในนามีแต่หิมะหมดครับผมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราขี่ไปจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ขี่จักรยาน นี่ครับ ขี่ไปนิ่มนะครับนี่ นี่ครับ ขี่เทิงหิมะนี่นิ่มนะครับ ขี่จักรยานนะ นี่ครับ ช่วงนี้บ่เป็นหยังครับ นี่ เดี๋ยวถ้าให้รถเหยียบ เหยียบดีๆ เหยียบดูๆ นะครับ เพราะที่มันเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่แหละครับ ระวังไว้เลยครับ นี่ตัวอันตรายเลยครับ เพราะว่าแต่รถใหญ่ รถทุกอย่างครับ ถ้ามันได้แข็งแล้วครับ เป็นที่มันจับเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่อันตรายครับ เวลาขี่มันจะมื่นนะครับ ส่วนมากมันจะมื่น โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งต้นสนครับ ละลายก็มีนะครับ นี่ นี่ครับ กำลังละลาย นี่ ครับ ไปต่อเฮาครับ เอาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ นี่ นี่ครับ นี่กำลังละลายครับ <laughs> นี่ อันนี้เฮ้าสวนกุหลาบนะครับ นี่ เฮ้าสวนกุหลาบครับ บ่รู้ว่ามีคนไทยบ่ครับ แต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ โอ้ ในคลองยังบ่แข็งปานใดนะครับ ในคลองน้ำยังไหลอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังละลาย ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ เย็นครับ นี่ครับ นี่สวนไอ้ลูกพลับนะครับนี่ ครับทางหน้านี่ครับเป็นตึกนี่เขาเรียกอพาร์ตเตอร์นะครับ เกาหลีเอิ้นอพาร์ตเตอร์ โอ้เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง อยู่ในห้องมันอุ่นครับ <laughs> ขี่จักรยานออกมาเริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มปวดมือละ นี่ครับ เริ่มละลายแล้ว นี่